สวัสดีครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนเนาะกับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บพี่น้อง มามาพี่น้องเอ้ย กินข้าวนำกัน มื้อนี้กินข้าวนอกสถานที่พี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน นี่ กะเพราหมูสับไข่ดาวทุกคน มามาแซ่บๆกันบ่เว้าหลายใหญ่ห่าง ก่อนสิลงมือก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองนี่มื้อนี้กินข้าวอยู่ ส่วนอ่า สวนสลักเขาพี่น้องเอ้ย งามงาม นี่หมาก เป็นหมากหลายขนาดพี่น้องเอ้ย สวนสลัก มามาพี่น้องนี่ กระเพราหมูสับไข่ดาว แซ่บๆกัน บัวลายห่าง คำแรกแหกมัน ลุยพี่น้องเอ้ยนี่แซ่บๆกันมาเด้อ อืม มาแก้งานทุกคนนะ ส่วนสลักโอ้พวมเป็นหมากทุกคนนี่งามงาม เดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งพี่น้อง อืมส่วนสลัก กำลังจะเป็นหมากทุกคนเด้ คุณนะ หมากหลายมันหลาย เด้นี่ หน่อย ร่มรื่นดีขนาด นี่พี่น้อง ต้นสลัก กำลังเป็นหมาก นี่อันนี้คือเขาผสมเอาได้ทุกคนนี่ เห็นไหมเขามัดเขามัดไว้ได้ทุกคน อันนี้คือดอกตัวผู้ ไอ้ต้นอันนี้เป็นต้นต้นตัวแม่ตัวเมียพี่น้องเอ้ย นี่เขาจะเอาดอกต้นตัวผู้มา ผสม มามัดไว้ กระสันมันสุบติดมันเป็นหมากเลยทุกคน หลายหลายนี่พวมเป็น เห็นไหมเขามัดไว้นี่ ดอกตัวผู้ ผสมกับตัวแม่พี่หน่อยเห็นไหม อืม ก็จะมาวัดมัดไว้ เอาตัวผู้ผสม นี่อันนี้คือดอกตัวผู้เลยทุกพี่น้อง เขาผสมได้คันบ่ผสมบ่ได้กินได้พี่น้องพูดหลายหลาย นี่ อยู่ข้างในหลายหลายพี่น้องบ่กล้าเข้า แล้วก็จะว่าให้ลมลื่นดีขนาดข้างในพี่น้องเอ้ย นี่ พูดนะข้างใน นี่เห็นปะ ก็ผสมเอาอะไรทุกคนก็จะเอาดอกตัวผู้มามัดไว้ หอยออนตอนแอนแตน นี่พี่น้องป้าโถสดใสสวยงาม นี่อันนี้คือต้นตัวผู้ ต้นตัวผู้เด้อทุกคน นี่ต้นตัวผู้มันจะเป็นอย่างสี่ เห็นไหม นี่ต้นตัวผู้นี่ดอกมัน ก็จะเอาดอกมันไปผสมนะทุกคนผสมกับตัวเมีย นี่อันนี้คือต้นตัวผู้ อืมดอกจะเป็นจังสี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวเมีย <coughs> มามาทุกคน มันจะมีไอ้สลักมีอ่ามังคุดพี่น้อยเขาปลูก โอ้บรรยากาศร่มรื่นขนาด อยู่จังหวัดจันทบุรีพี่น้อย จันทร์ กินข้าวนอกบ้าน กินอยู่สวนครับ อืม มามา กินงานทุกคนนะ หลายเติบ อืม เพื่อแต่เพื่อแต่ทุกคนเลย อืมท้องหลังมักสลัก พวมเป็น งานแห้ง ไอ้สลักนี่เขาปลูกเขาผสมน้ำในทุกคน มันจะมีตัวตัวผู้ ตัวเมีย ตัวผู้ตัวเมีย เขาจะเอามากตัวผู้นะผสม อืมที่เป็นหมาก อันนี้ตัวเมีย มันต้นตัวผู้อยู่ข้างในพี่หน่อย ต้นตัวผู้มันจะบอกเป็นเป็นหมากมันเป็นแต่ดอก เขาไปผสม โอ้กินเขานั่งยองๆทุกคนเนี่ยปวดขา ได้หลาย บรรยากาศก็ฮ้อนขนาดพี่หน่อย อบอ้าว เปลี่ยนบรรยากาศกินข้าว กินกระเพราหมูสับ ไข่ดาว อืม อนุญาตนั่งก่อนพี่น้องด้วย ปวดขา อืม ดกดกสลัก พี่น้องเอ้ย แต่มันบ่ทันได้แก่มันยังมันยังอ่อนบ่ทันได้ใหญ่ หลายหลายเป็นสวน ร่มรื่นขนาดอยู่ข้างในบ่กล้าเขา ยันเขาบอกให้ สวนเขาจะ อืม แซ่บทุกคน ต้นเติบบ่ได้มาพี่น้อย <coughs> นอกจากไอ้ตอนนั้นตอนที่มาที่ตังเนี่ย ที่ตั้งแผงโซลาร์เซลล์ให้เขาเนี่ย ได้ประมาณปีหนึ่งพี่น้อยบ่ได้มาโดนเป็นปีละมาจัน เที่ยวนี้ก็เป็น เที่ยวเที่ยวที่สอง ที่มางานนี่ มาแก้เพราะว่า ไฟมันช็อตทุกคน อืม คักพี่น้อง แซ่บ กะเพราหมูสับมันก็แซ่บอยู่ หลายเติบ เอาพี่น้อง ขอกินแอมอิ่มแล้วเรียบร้อยพี่น้องเบิดเกลี้ยงแต๊บบ่เหลือ เอาอีน้ำสำล้านคลิปนี้ซ้ำนี้แหละมากับฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อสิ่งที่สำคัญเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งแล้วแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดงูใหม่นะทุกคน เอาบรรยากาศเล็กๆน้อยๆส่วน สลักเข้ามาฝากมาต้อนเนาะพี่น้อง นี่ สลักพวมเป็นหมาก อ่ะพี่น้องคลิปนี้ซ้ำนี้แหละขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ สำบายดี